คนชอบถามอะครับ ต้องเจ็บให้สุดถึงจะหยุดรักได้จริงไหมนะคะ
สนับสนุนโดย Passion Plus
เลยว่าพอเขาไม่ว่าเขาจะเลวแค่ไหนจะช่วยแค่ไหนก็บอกว่ายังเลิกไม่ได้ขอแบบว่าเจ็บไปให้สุดก่อนแล้วเดี๋ยวพอสุดแล้วเดี๋ยวคนจะเลิกได้เอง คิดแบบนี้บ้ามาหลายคนแล้วนะครับ ก็คือว่าคนเราเนี่ยนะพอมันไปนั่งจมอยู่กับความเศร้าอยู่มากๆนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเข้าโหมดซึมเศร้า และเชื่อไหมว่าต่อให้คนเราเนี่ยเจ็บแค่ไหนนะครับถ้าเกิดยังคิดไม่ออกนะการันตีครับคุณอยู่ตรงนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ยังนั่งคลั่งอยู่อย่างนั้นนั่นแหละมันต้องคิดเอาตัวเองออกมานะชีวิตของคนเรา เวลาเราไปเจออะไรเข้าสักอย่างหนึ่งถ้าเราคิดว่า หนึ่ง มันไม่ดีกับชีวิต สอง มันไม่ทำให้จิตใจเราดีขึ้น สาม มันไม่ทำให้การงานการเงินเราดีขึ้น สี่ มันไม่ได้ทำให้อารมณ์หรืออะไรภาพรวมเราดีขึ้นเลยเนี่ยคุณต้องคิดเป็น ถ้าเกิดคุณใช้ตรรกะแปลว่ามัวแต่เป็นนั่งรอเมื่อไหร่จะเจ็บจนพอนะผมว่าคุณเจ็บจนตาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดเป็นรู้จักคุณค่าของตัวเองรักตัวเองเป็นนะครับคุณจะ move on ได้ ซึ่งเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดคุณอยาก move on คุณลองทักเข้ามาที่ Club Gig ได้นะลองเรียนคอร์สชื่อ Restart สักหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวคุณจะคิดออก เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองเป็น เมื่อนั้นแหละครับ คุณจะเริ่มมองทุกอย่างในชีวิตออกว่าเฮ้ยอะไรใช่หรือไม่ใช่สำหรับชีวิตเรา แต่อย่าไปใช้ตรรกะนี้นะครับ เจ็บให้สุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปได้เอง มันจะบ้าก่อน